แต่ผม ไม่เคยพิศวาสในตัวคุณเลย
ไม่มีปัญญาหาผัวเอง นี่แกด่าฉันเหรอหยุดนะ แกทำอะไรเห็นนะ ทำไม ทำไมฉันจะทำไม่ได้
ผมคงทนเห็นคนหน้าด้านไร้อย่างอายของคุณไม่ไหวแล้ว คุณนุ้ยเรียกผมมามีอะไรหรือเปล่าครับ
คุณก็ทำงานกับฉันมาครบหนึ่งปีแล้วนะคะ ฉันว่ามันถึงเวลาแล้วที่ฉันจะขึ้นเงินเดือนให้กับคุณ แต่ว่า คุณอาจจะต้องทำงานหนัก แล้วก็เหนื่อยกว่าคนอื่น คุณโอเคไหมคะ
ผมทำได้ครับ
ดีเลย พูดง่ายๆแบบนี้แหละ ฉันชอบ ถ้างั้น ลองเริ่มงานกันวันนี้เลยนะคะ
ได้ครับ
คุณจ๊อบคะ
ครับ
นี่ก็เลิกงานแล้วอ่ะ คุณให้ฉันไปเลี้ยงข้าวเย็นคุณ แล้วก็ให้ฉันไปส่งคุณที่บ้านนะคะ
ไม่เป็นไรครับ ผมเกรงใจครับ
ไม่ได้ค่ะ ขอให้ฉันเนี่ย ได้ตอบแทนคุณ ที่ฉันใช้งานคุณจนถึงเย็นเลยนะคะ
ไม่เป็นไรจริงๆครับ
คุณจ๊อบ ไปขึ้นรถค่ะ
แม่ครับ
อ่ะจ๊อบ
ทำไมวันนี้กลับมาซะเย็นเลยล่ะลูก
คุณจ๊อบ นี่แม่คุณเหรอคะ
ใช่แล้วครับคุณนุ้ย แม่ครับ นี่คุณนุ้ยนะครับ เป็นเจ้าของบริษัทที่ผมทำงานอยู่ วันนี้เราเคลียร์งานกันถึงเย็นนะครับแม่ เราก็เลย
ก็เลยไปกินข้าวเย็นกันมาแล้วอะค่ะ คงไม่รบกวนคุณป้าหรอก
คุณนุ้ยครับ เราเพิ่งมาถึงนะครับ งั้นเดี๋ยวคุณนุ้ยนั่งก่อนนะครับ เดี๋ยวผมไปเอาน้ำเย็นๆมาให้
ค่ะ
มีอะไรเหรอคะแม่
คนสมัยนี้เป็นอะไรกันไปหมด ท่าทางไม่ค่อยน่าไว้ใจเลย
ทำไมเหรอคะ
ก็เจ้านายจ๊อบนะสิ จ้องจ๊อบทีนะ ตานี่จะถลนออกมาอยู่แล้ว
ผู้ชายเหรอคะ
ผู้หญิงสิ
หนูก็คิดว่าแม่พูดเล่น
อืม เด็กคนนี้นี่มันยังไงเนี่ย แม่ผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะ เด็กผู้หญิงคนนี้มันไม่ธรรมดาเลยนะ แม่ว่า ไป เราไปอยู่หน้าร้านเลยไป ไปแสดงตัวซะหน่อยว่าเราเป็นเมียจ๊อบ
ๆ อืม
ไปสิไป
แม่อะหนูไม่อยากไปอ่ะ
ไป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 
นี่นะครับคุณนุ้ยโปรเจกต์ของผมก็คล้ายๆตรงนี้เลยครับ แล้วก็ที่เราเสนองานเข้าไปก็โอเคเลยนะครับเขาโอเคกับการผ่านนะครับ อืมไม่น่ามีปัญหาอะไรมากนะครับ เท่าที่ผมดูก็โปรเจกต์นี้โอเคเลยนะ
พี่จ๊อบคะ
เฮน เป็นไงบ้างวันนี้ ขายของดีไหม
ขายดีค่ะ
คุณจ๊อบคะ ฉันอยากคุยงานต่อนะคะ ใครที่ไม่เกี่ยวเนี่ย ออกไปยืนที่อื่นไป หืม เหม็นอะไรคะเนี่ย กลิ่นเหมือนน้ำปลาเลยอะค่ะ
เฮน วันนี้คุณทำงานเหนื่อยมากแล้ว คุณไปพักเถอะ เดี๋ยวผมทำงานเสร็จ ผมมาช่วยเก็บร้านเอง
ค่ะ คุณค่ะ
เป็นไงล่ะทีเนี้ย ชัดเลย เชื่อแม่หรือยังล่ะ เฮน แม่ว่าเรื่องแบบเนี้ยระวังเอาไว้หน่อยก็ดีนะลูก
อ้าว คุณ
คุณจ๊อบคะ วันนี้ฉันมาทานข้าวตามสัญญาแล้วนะคะ
ขอบคุณมากนะครับคุณนุ้ย เมื่อวานเราคุยงานกันยุ่งๆ ผมเลยไม่มีเวลาแนะนำให้คุณนุ้ยรู้จักเลย นี่เฮนครับ ภรรยาของผม
แหม คุณจ๊อบเนี่ยดูดีมากเลยนะคะ แต่ทำไม ภรรยาของคุณ ดูไม่มีสง่าราศีแบบนี้ล่ะคะ ฉันก็นึกว่าลูกจ้างที่ร้านคุณซะอีก
ถึงเฮนเขาจะไม่มีสง่าราศี แต่เขาก็เป็นภรรยาแล้วก็ลูกสะใภ้ที่ดีนะ
นี่ คุณป้าชอบลูกสะใภ้จนๆแบบนี้เหรอคะเนี่ย ป้าไม่อยากลองมีลูกสะใภ้รวยๆแบบนี้บ้างเหรอคะ
คุณนุ้ยครับ เอาอย่างนี้ดีกว่าครับ คุณนุ้ยอยากทานอะไรครับ เดี๋ยวผมมาทำให้กิน
อืม อะไรก็ได้ค่ะ แต่ว่า ขอกาแฟให้ฉันแก้วหนึ่งนะคะ เออ คุณจ๊อบคะ ฉันอยากกินฝีมือคุณจ๊อบอะค่ะ คุณจ๊อบช่วยทำให้ฉันลองชิมได้ไหมคะ
เอางี้ดีกว่าครับคุณนุ้ย เดี๋ยวคุณนุ้ยเข้าไปนั่งรอด้านในนะครับ เฮน ผมขอกาแฟแก้วหนึ่งสิ
ค่ะ
เงินคุณเป็นอะไรไหม
มืออ่อนเท้าอ่อนแบบนี้เนี่ย คงจะไม่ได้ช่วยสามีหรอกมั้ง คงจะเป็นภาระให้สามีมากกว่า
ถ้าไม่มีคนบ้าไปชนเฮน เฮนก็คงไม่ล้มหรอก ปาเฮนไม่ต้องไปชงมาละกาแฟกาแฟเนี่ย ไปจากตรงนี้กัน
คุณนุ้ยครับ
ค่ะ
งั้นเดี๋ยวคุณนุ้ยนั่งรอตรงนั้นแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมไปทำอาหารให้คุณนุ้ยนะครับ
ค่ะ
แก่กับอิงคิดจะลองดีกับฉันหรอ รู้จักฉันน้อยไป เธอเก็บตังค์
ค่ะ
อ่ะ นี่ฉันให้เธอพิเศษนะ เอาเงินเนี่ยไปซื้อข้าวกินบ้างนะ จะได้มีเนื้อมีหนังกับเขาขึ้นมาบ้าง ผอมจะตายแล้ว ไปสิ
คุณนุ้ยจะกลับแล้วเหรอครับ
ค่ะ อย่าลืมล่ะ
ไปซะได้ก็ดี
อืม น้ำปลาในครัวหมดแล้วครับแม่ งั้นเดี๋ยวผมไปซื้อที่บ้านป้าดาวก่อนนะครับ
พี่จ๊อบ ไม่ต้องหรอกค่ะ เดี๋ยวเฮนไปซื้อเองที่อยู่ที่เนี่ยแหละ
เออเฮนเดี๋ยวแม่ไปด้วยสิ แม่ไม่ได้คุยกับป้าดาวเขามาตั้งนานละ
ค่ะ
เอ้า จะไปก็ไปกันหมดเลย แล้วใครจะอยู่ช่วยเราเก็บจานเนี่ย
อ้าว คุณ
อะ
อะไร
เราไปสิ
เงิน นี่คุณให้เงินฉันทำไม
นั่นน่ะสิ
นอกจากหน้าตาจะทุเรศแล้วเนี่ย ยังโง่อีก ทั้งสองคนเลย ฉันให้เงินแกเนี่ย แกก็หลับไปสิ แล้วแกก็ไปเลิกกับคุณจ๊อบซะ
ฮะ อะไรนะ
ฟังไม่ผิดหรอกค่ะป้า ฉันน่ะชอบจ๊อบ แล้วฉันน่ะก็อยากได้เขา ป้าเข้าใจไม่ผิดหรอกค่ะ
ทำไมแม่กับเฮนไปซื้อน้ำปลานานจัง
จ๊อบเขามีเมียแล้วนะ ทำตัวอย่างเงี้ยไม่อายชาวบ้านชาวช่องเขาบ้างเหรอ
ถ้าหนูอายเนี่ย หนูก็ไม่ได้สิ่งที่หนูต้องการนะสิคะ
หน้าด้านเนาะ
หุบปากเลยอีแก ว่ายังไงล่ะ หรือถ้าเธออยากได้มากกว่านี้ ฉันก็ให้เธอได้นะ ขอแค่เธอไปหย่ากับจ๊อบเขาซะ
ฉันไม่อยากกับจ๊อบหรอก ฉันกับจ๊อบอะเรารักกันดี แล้วก็รักกันมากด้วย
แกนี่เห็นแก่ตัวมากเลยเนาะ แกจะให้เขาจนอยู่กับแกไปตลอดเลยหรือไง ฉันว่านะ แกควรปล่อยให้เขามาคบกับฉันนะ เพราะว่าฉันน่ะ รวย
เธอนี่ก็แปลกเนาะ จิตใจของเธอมันทำด้วยอะไร จ้างให้ผัวเมียเขาเลิกกัน อยากได้ผัวคนอื่นมากขนาดนั้นเลยเหรอ น่าสงสารเนาะ ไม่มีปัญญาหาผัวเอง
นี่แกด่าฉันเหรอ หยุดนะ
แกอย่าทำอะไรเห็นนะ
ทำไม ทำไมฉันจะทำไม่ได้
หยุดนะครับ
ก็เมียคุณมันเป็นคนชั้นต่ำ ฉันพูดด้วยดีๆมันก็มาด่าฉัน
แต่ที่ผมเห็นเมื่อกี้ คือคุณกำลังจะทำร้ายภรรยาของผม
คุณจ๊อบ คุณจะไปทนอยู่กับผู้หญิงแบบนี้อีกทำไม ในเมื่อคุณก็เลือกสิ่งที่ดีกว่านี้ได้ คุณจ๊อบ คุณมาอยู่กับฉันเถอะนะคะ
ผมก็เจอคนมาเยอะนะครับ แต่ผมไม่เคยเจอใครหน้าด้านเท่ากับคุณมาก่อนเลย ผมรู้นะครับ ว่าคุณชอบผม แต่ผม ไม่เคยพิศวาสในตัวคุณเลย
จ๊อบ ทำไมคุณต้องใจร้ายกับฉันด้วยล่ะ
คุณคงคิดใช่ไหม ว่าเงินของคุณ จะฟาดหัวผมได้ทั้งหมด ไม่เสมอไปหรอกครับ คุณกลับไปเถอะ ผมคงทนเห็นคนหน้าด้านร้ายอย่างอายของคุณไม่ไหวแล้ว
ได้ งั้นฉันไล่เธอออกจ๊อบ
ถึงคุณไม่ไล่ผม ผมก็จะออก
<laughs> ต้องอย่างนี้สิลูก ลาออกไปเถอะ ทำงานกับคนบ้า เดี๋ยวก็บ้าตามไปด้วยหรอก
หุบปากไปเลยอีแก ฉันไม่ดีตรงไหน ฉันสวย และฉันก็รวยกว่ามันด้วย
ใช่ คุณทั้งสวย คุณทั้งรวย แต่ถ้าเกิดคุณยังทำนิสัยแบบนี้ มันก็ไม่มีใครเอาคุณหรอก แม่ครับ ไปกันเถอะ เฮน เข้าบ้านกันเถอะ
ไปเถอะลูก นี่คุณ เงินของคุณน่ะ มันซื้อความรักไม่ได้หรอกนะ เก็บเงินของคุณไปเถอะ